ป๊าดพี่น้อง สิให้เบิ่งในผักหวาน นี่จ้ะลูกผักหวานค่ะ เพิ่งเคยเห็นคือกันค่ะ ครั้งแรกเลยค่ะ นี่พี่น้อง ในผักหวาน หน่วยผักหวานค่ะ เบิ่งติ กำลังเหลืองเลยค่ะ นี่อยู่โพนนาเด้อค่ะพี่น้อง ในผักหวาน เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกคือกันเด้อจ้านี่ อันนี้เป็นนาของน้องสาวค่ะ ป๊าด เราสิหลอยเอาบ่พี่น้อง มาเบิ่งนาน้องสาวค่ะ นี่ต้นผักหวานค่ะ ป๊าด สะออนคัก เรา เราสิเก็บเอา เอาหน่วยผักหวานเนาะค่ะ เราสิ เราสิเก็บเอาหน่วยผักหวาน ลองเอาไปเพาะเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ ตาสะออนคัก กำลังงามเลยค่ะนี่ ต้นใหญ่ใหญ่ค่ะพี่น้อง